พอมานั่งอัปโหลดรูป ที่ศาลาหลังนี้ ที่นี่มี Wi-Fi ของวัด โทรศัพท์ของพ่อมีสองเครือข่าย ก็คือ เอ ไอ เอส กับเอ่อ กับ ดี แท็ก แต่ที่นี่เสาไฟเสาโทรศัพท์ที่ใกล้ที่สุดก็คือ True Move วัดใช้ เครือข่าย True Move โทรศัพท์ของพ่อแทบใช้การไม่ได้เลย ก็ต้องพึ่ง Wi-Fi ตรงนี้นะ ศาลาหลังนี้ตั้งอยู่หน้าที่ทำการ ที่ตึกสองชั้นนี้ ซึ่งเป็นที่พักของญาติโยม เวลาญาติโยมมาจำศีลภาวนาที่วัด อันนี้ต้นโพที่สอง นะเลยจากต้นโพที่แรกมา ที่ถ่ายทำอยู่เนี่ยด้านทิศตะวันตกของวิหาร ซ้ายมือเป็นวิหาร ด้านขวาตั้งแต่ประตูเข้ามาก็จะ มีแท้ง น้ำบาดาล จากนั้นเข้ามาก็จะเป็นโรงฉันศาลาฉัน ซึ่งพระไปบิณฑบาตกลับมาก็จะมาฉันที่นี้ที่นั่นนะก็จะมีโยมสองคนมาจัดอาหารถวายทุกวัน จากโรงฉันมาก็จะเป็นลานโพนะ ลานโพเข้าไปก็จะเป็นวิหารเก่าที่ทำการเก่าดั้งเดิมเป็นที่จอดรถของวัดด้วยนะ จนมาถึงที่ ที่ทำการหลังนี้ เสร็จแล้วก็มาหาศาลาหลังเล็กตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องสมุด นะ และที่ทำการของเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลวัดนี้คือท่านพระครูเกษม อันนี้ก็เป็นทางที่ตรงดิ่งเข้าไป ด้านใต้ไปป่า ก็จะเป็นป่าไม้สัก แล้วก็ ป่าลำไย นะ เลี้ยวซ้ายไป ก็ไปเชื่อมต่อ กับ ป่าช้าของวัด ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกของวัด ล้อมรอบไปด้วยสวนลำไยและสวนลำไยและสวนลำไยและสวนลำไย <laughs> เป็นหมู่บ้าน สวนลำไย มีทั้งหมดสิบซอยจนไปจดถนนใหญ่ ชื่อหมู่บ้าน ศรีประดู่ ตำบลแม่ปัง อย่างที่รู้แล้วนะ ติดถนนสายดำซึ่งมุ่งไปสู่อำเภอพร้าว มาถึงทางนี้ ก็จะเป็นกุฏิแถว กุฏิแถวมีสองแถวด้วยกันมีกุฏิสิบสองหลัง <laughs> หมุนมา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นลาน อ่า เวลามีการมีงานอะไรต่างๆ ก็เขาจะจัดลานกันตรงนี้ มีที่ทำการด้วยนะ เออ เวลาเข้าปริวาสหรือลุกขมูลอะไรต่างๆ อ่า เขาก็จะมาจัดงานกันตรงนี้ อืม ท่านพระครูเกษมเนี่ยท่านก็ อ่า จะเป็นฝ่าย อ่า ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานที่สำคัญของทางภาคเหนือ เป็นศิษย์ของหลวงปู่ครูบาพรหมจักร ท่านได้รับวาง เป็น ตัวเอกของ ของท่านครูบานะ เรียกว่าตัวแทนของท่านครูบาแหละ เมื่อครูบาจากไปแล้วศิษย์สำคัญที่สุด ที่รับสืบทอดด้านกรรมฐานก็คือท่านครูบาเกษมนี่เองนะ ท่านอ่อนกว่าหลวงตาประมาณสี่ปี เราเคยอยู่พระบาทตากผ้าด้วยกันกุฏิเดียวกัน ท่านอายุ ตอนนั้นก็อายุประมาณ สิบห้า สิบหก แหละ หลวงตาก็สิบเก้าปี เรามีนามสกุลที่มันกลับกันอยู่ก็คือแปลงใจกับใจปะ ท่านก็เลยเอาไปอยู่ด้วยกัน <laughs> กุฏิเดียวกัน <laughs> ซึ่งปกติแล้วพระบาทตากผ้าจะมีกุฏิหลังเล็กๆอยู่กันคนละหลังคนละหลังอย่างเงี้ย แต่กุฏิของเราอยู่กันสองนะ ก็คือถาวรแปลงใจกับเกษมใจปะ นั่นคือที่มา เมื่อเกือบห้าสิบปีมาแล้วนะ ปีเดียวกับที่แจ็คเกิดนั่นแหละปีหนึ่งแปด วัดนี้มีแปดสิบไร่นะ ถือว่าเป็นวัดป่าที่กว้างขวาง จะถือว่าเป็นแห่งเดียวก็ไม่กล้าพูดนะ พอเรารู้จักแค่นี้นอกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะมีวัดฝ่ายมหานิกายที่ เป็นวัดป่าแบบนี้อีกไหม มีอีกวัดหนึ่งก็ขอท่านววชิรธรรมเมธี ที่จังหวัดเชียงรายจะเป็นพื้นที่หรือป่าไม้อีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบมีความคิดที่ว่าจะไปฝากตัวเหมือนกันพอดี มานึกถึงท่านพระครูเกษม ที่เคยอยู่ด้วยกันก็เลยติดต่อ ก็เลยได้มาอยู่วัดนี้ สมปรารถนา ถูกใจทุกอย่าง ไม่ว่าสถานที่ความเงียบ อาหารการกินญาติโยมนะ พระที่อยู่ในวัดซึ่งมีไม่มากหรอกก็ มีอยู่สามองค์แค่นี้แหละ กับท่านพระครูกับพระลูกวัดอีกองค์หนึ่งเป็นพระหนุ่ม บวชได้สามพรรษา ท่านพระครูก็เป็นพระใจดี ชาวบ้านก็รักนิยมนับถือมาตั้งแต่เป็นสามเณรนะ โอเค